สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับในวันเปิดเทอมเทอม2ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยสัตว์ที่มีปีก เรื่องที่อยู่อาศัยของนก ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียน คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ชื่อเพลงว่า นกกระจิบ
นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าตัว
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับลักษณะของนกก่อนค่ะ นกมีปีก มีปากแหลม มีสองขา สามารถบินได้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าที่อยู่อาศัยของนกคืออะไร นี่คือภาพที่อยู่อาศัยของนกค่ะ ภาพนี้คือ รังนก ภาพนี้คือ กรงนกค่ะ รังนกเป็นที่อยู่อาศัยของนก ที่นกสร้างขึ้นจากกิ่งไม้ ใบหญ้าค่ะ กรงนกเป็นที่อยู่อาศัยของนก ที่มนุษย์สร้างขึ้นจากไม้หรือเหล็กค่ะ นกเป็นสัตว์ที่อาศัยตามธรรมชาติ เด็กๆไม่ควรไปทำร้ายนก เพราะอาจทำให้นกบาดเจ็บหรือตายได้ นกเป็นสัตว์มีปีกสามารถบินได้ และอาศัยอยู่ที่รังนกที่ตนสร้างเอง หรือกรงที่มนุษย์สร้างให้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย